สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรเด่นแต้มสิบหน่วยบนสูตรดี ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกัน ก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ <coughs> สูตรดีเป็นยังไงบ้างงวดที่แล้วเนาะสูตรดี สูตรดีงวดที่แล้วนะครับเข้าสองหลุดหนึ่ง เจ็ด หกเจ็ดสองนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้าเข้าสูตรนี้นะ สองได้เก้า หลุดสูตรนี้นั่นเองหนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่มตำแหน่งที่หลุดเนาะอันเองใช้งานได้ต่ออันเอง หลุดนั่นเอง หลุดมาสองสูตรหลุดหนึ่งสูตรผมมันก็เลยเพิ่มเป็นเจ็ดตัวเท่ากันนั่นเองครับ ยืนเจ็ดตัวเนาะสุดแต้มผมจะยืนสุดเจ็ดตัวนั่นเอง ในสูตรหนึ่งสองสาม วิธีการคำนวณยกตัวอย่างไว้แล้วใน อี พี ที่ หนึ่งนะครับอันเองเพิ่มตำแหน่งนี้เพิ่มโค้ดตำแหน่งนี้อันนี้เอง โค้ดตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่หลุดนั่นเอง ตำแหน่งนี้ที่หลุดนะมันที่ได้เก้าเก้าเก้าทั้งสามสูตรนั่นเองที่แล้วมีหกมันก็เลยหลุดนั่นเอง เพิ่มมาหนึ่งตำแหน่งนะ ทีนี้ยืนที่เจ็ด ยืนที่เจ็ดตัวทั้งสามสูตรเนาะนั่นเองวันนี้จะมาทั้งจะมาทั้งสามสูตรหรือเปล่าวันนี้มาดูกันนะครับเนาะ สองสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งนี่ สูตรที่หนึ่งเนาะ สองสี่หกแปดเก้าหนึ่งนั่นเองสูตรที่สอง หกเจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสองสี่ห้าสูตรที่สามสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านั่นเองนะครับ นี่ มันก็จะเข้ามาตำแหน่งที่เก้าเก้าตำแหน่งนี้เอง เจ็ดตัวแล้วก็จะเข้ามาทั้งสามสูตรนี้เจ็ดตัวเข้าเจ็ดตัวเข้าเจ็ดตัวเข้านั่นเองนะครับ ตามตำแหน่งที่พลาดที่ที่พลาดมาคือตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับเนาะ ชนกันทั้งสามสูตรนะครับ ชนเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากตัวนี้กับ สูตรสองสูตรสามมันตรงกันนะ สองสี่ห้าสองสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้ามันเหมือนกับชนสองสูตรนะ ชนสามสูตรก็เหมือนสองสูตรมันเป็นตัวเดียวกันสองสูตรนี้นั่นเอง สองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเองสองสี่ห้าหกแปดเก้าเนาะสองสี่ห้าหกแปดเก้าที่ชนเนาะนั่นเองชนสามสูตร จะเป็นสองสี่ห้าหกแปดเก้าชนทั้งสาม สูตรนั่นเองเนาะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนั่นเอง ถ้ามาครบทั้งสามสูตรเนาะถึงจะได้ตัวเนาะนั่นเองชนเยอะ <coughs> สามสูตรชนเยอะสูตรนี้ต้องเข้าแน่เพราะว่าชนเยอะ สามสูตรนี้ชนเยอะ ต้องเข้าแน่ๆเอง ลองดูจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะ จับคู่สองตัวบนจากสูตรแต้มสูตรดีได้ตามนี้นะครับนั่นเอง สองแต้มสองก็เอาวิธีการจับก็เอาศูนย์ถึงเก้านี่ จับคู่กันแล้วลงท้ายด้วยสองสิบสองก็คือแถวนี้นั่นเองเนาะสองสองสอง สองสองสิบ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 สองนั่นเองนะครับ แต้มสี่เอาศูนย์ถึงเก้าจับคู่กันแล้ว ได้สองหรือสิบสองนั่นเองลงท้ายด้วยสองเนาะสี่ สี่สี่สิบสี่สิบสี่สิบสี่ ห้าแต้มห้าก็เอาศูนย์ถึงเก้าบวกกันแล้วลงท้ายด้วยห้านี่ห้าห้าห้าสิบห้าสิบห้านั่นเอง แต้มหกก็เอาสองเอาศูนย์ถึงเก้า จับคู่กันแล้วลงท้ายด้วย หกกันเองหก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 สิบหกสิบหกนั่นเองนะครับ แปดก็เอาศูนย์ถึงเก้าจับคู่กันแล้วลงท้ายด้วย แปดนั่นเองแปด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 สิบแปดนั่นเอง เก้า ก็เอาศูนย์ถึงเก้าจับคู่กันแล้วลงท้ายด้วยเก้านี่เก้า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 นั่นเองนะครับนี่คือความหมายของสูตรแต้มเนาะนั่นเองวิธีการจับคู่ จากสูตรแต้มมาจับแบบนี้นั่นเองเทคนิคการจับนั่นเองนะครับ แต่สังเกตดูแต้มคี่ แต้มคี่จะมีอยู่แค่ห้า ตัวหนึ่งมีห้านะแต้มคี่นี่ มีห้าห้าชุดแต้มคู่ตัวหนึ่งจะมีหกนี่คู่ แต้มคู่หนึ่งจะมีหกและแต้มคี่ จะมีห้านั่นเองนะครับ ใครชอบสูตรไหนนะหรือมีเทคนิคเป็นของตัวเองก็สามารถนำไปคัดเอาเอาเองรับเอาก่อนได้ตามใจชอบเลยนะครับนั่นเอง หรือถ้าใครชอบวัดใจใจ อี พี ไหนก็ ปีนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะ เลือกไปสักสามสี่ อี พี นะไปจับชนกันเลยเอาตัวที่ชนทั้งสี่ อี พี ไปวัดดวงนั่นเองก็จะเหลือเขาจะได้น้อยชุดนั่นเองนะครับเนาะในการใช้งานแบบนี้ก็ได้ นั่นเองนะครับ ตามสไตล์ของช่องก็จะ จัดอันดับให้ชมกันนะครับใช้สาย อี พี แรกนั่นเอง ยึด สาม อี พี แรกนั่นเอง หรือใครจะใช้ อี พี ไหนก็ได้ตามใจชอบนะ แต่สไตล์ช่องผมใช้สาม อี พี แรกนั่นเองจากมันคำนวณก่อนเพื่อนนั่นเองก็สาม อี พี ที่คำนวณก่อนเพื่อนนะคือสาม อี พี แรก มาจัดอันดับให้ชมกันนะครับสาม อี พี แรกมีแค่หนึ่งถึงสาม อี พี เนาะ ใน อี พี ที่สี่เป็นต้นไปถึงจะมี อี พี ที่สี่ด้วยนั่นเองนะครับเนาะ สังเกต สาม อี พี แรกจะติดศูนย์ ศูนย์ถึงศูนย์ เก้าหมดเลยนะ อี พี แรกจะ มีศูนย์ ศูนย์ถึงศูนย์ เก้าหมดเลยนั่นเองงวดนี้จึง จัดอันดับอันดับหนึ่งไปก่อนเลยนะครับ อันดับหนึ่งคือติดศูนย์ ของบนงวดนี้จะมาไม่มาก็ ไม่รู้ว่าไปตามสูตรนั่นเอง อันดับที่หนึ่งของสองตัวบนนะครับวัด จันทร์ด้วยสาย อี พี แรกนะยังไม่รวมทุก อี พี สาม อี พี แรก ศูนย์ เด่นที่สุดชนอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ยังไม่รวมเนาะถ้ารวมทุก อี พี จะยกกำลังนะอะไรนี่คือยังไม่รวมเนาะ แผ่นสุดท้ายจะรวมทุก อี พี ยกกำลังนั่นเองสรุปรวมทุก อี พี นั่นเอง อันนี้ยังไม่รวมเนาะ อันดับหนึ่งคือสีเหลืองบวกชมพูนะครับอันดับหนึ่งสีเหลืองบวกชมพู เอง <coughs> งวดนี้ยืนที่ศูนย์อันดับหนึ่งในสาย อี พี แรกนะครับอันนี้ บนยืนที่ศูนย์ ชนสาย อี พี แรกเลยนั่นเองครับ เองอันดับสองอันดับสามเราจะมาดูว่าชุดนี้อันไหนอันดับสองอันดับสามครับในอันดับสี่ เบิ้ลนี่มีแค่ เบิ้ลนี่คัดออกเลยเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ตัวเดียวที่ อยู่ติดหนึ่งในติดหนึ่งในสามเลยนะ เฮ้ยเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์กับแปดแปดนี่ว่าสาม เบิ้ลมี อันดับหนึ่งคือ กาออกเลยเบิ้ล เว้นไว้ศูนย์ศูนย์กับแปดแปด ตรงนั้นอยู่อันดับสี่เลยนะครับนั่นเอง <coughs> เนาะ มันจะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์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 มีสาม แปดแปดมีหนึ่งนั่นเองนะครับเบิ้ลเนาะนี่ถ้าดูเบิ้ลเนาะ แปดแปดมีหนึ่งในสายพีเนาะสีเหลืองนั่นเองนะครับเนาะ สามเก้าเก้าสาม วิเคราะห์ดูแล้วในสาม อี พี สามเก้าเก้าสามไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี ติดกากบาทนะครับติดกากบาทอันดับสี่เนาะอันนี้เอง สี่แปดแปดสี่ อันดับสองนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้ามีไหมนะครับดูก่อนนะครับ หมูห้าจะได้ไม่ตาลายนะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี ติดกากบาทอันดับสี่ หนึ่งสามสามหนึ่ง ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับติดกากบาทอันดับสี่ สองสองติดกากบาทอันดับสี่นะครับ <coughs> ห้าเก้าเก้าห้า ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับติดกากบาทอันดับสี่นะครับ หกแปดแปดหก ติดอันดับสามนะครับนี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ดูแล้วไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับติดกากบาท สองสามสามสอง มาดูให้นะครับ ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับติดกากบาท หกเก้าเก้าหก เป็นอันดับสองนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ด อันดับสองนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นะครับติดอันดับติดกากบาทอันดับสี่ สองสี่สี่สอง สองสี่สี่สอง มีไหม ในสาม อี พี ไม่มีสองสี่สี่สองนะครับ ติดกากบาทอันดับสี่นะครับ สามสาม อันดับสี่นะครับมันเอง ในสาย อี พี แรกมีศูนย์ศูนย์กับแปดแปดเท่านั้นนะครับเอง เบิ้ลเนาะนี่ก็ไม่มีศูนย์ศูนย์กับแปดแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ในสาม อี พี แรก มีไหม ไม่มี ในสาย อี พี แรกไม่มีติดอันดับสี่กากบาทนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ในสาย อี พี แรกก็ไม่มีนะครับ สองหกสอง เป็นอันดับสามนะครับ มีหนึ่งในสาย อี พี อันดับสาม สามห้าห้าสาม สามห้าห้าสามมีไหมนะครับ ไม่มีหนึ่งในสาม อี พี นะครับสามห้าสาม ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี ติดกากบาทอันดับสี่นะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ต้นอันดับสองนะครับ สองเจ็ดเจ็ดสอง ต้นอันดับสองนะครับ สามหกหกสาม ต้นอันดับสามนะครับนั่นเอง สี่ห้าห้าสี่ ต้นอันดับสามนะครับนั่นเอง เอง ส่วนตัวจะพิจารณาอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับอันดับหนึ่งสีนี้นะครับอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง อันดับสอง ส่วนตัวจะพิจารณาดู เล็งไปที่อันดับหนึ่งอันดับสองเนาะส่วนตัวไอ้ อันดับหนึ่งสีนี้อันดับสองสีชมพูนะครับอันดับสามสีเหลือง อันดับสี่ ติดกากบาทนะครับนั่นเอง ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับและกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ ก่อนนะครับขอ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ทุกๆคนทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ